อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoReviewHub ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ล่าสุด จากทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับกระบะสายลุยที่ทุกคนรอคอย Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก รถกระบะรุ่นใหม่ ที่พัฒนาไปอีกขั้น ทั้งด้านสมรรถนะความแข็งแกร่ง และเทคโนโลยีการขับขี่ระดับโลก Toyota ได้ยกระดับ Hilux ให้โดดเด่นกว่ารุ่นก่อนด้วยดีไซน์ใหม่ที่ทั้งสปอร์ตและดุดันเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยว แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแรงตามสไตล์กระบะสปอร์ตจากญี่ปุ่น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ ไฟหน้าเลดทรงเฉียบพร้อมไฟ daylight ดีไซน์สปอร์ตกันชนหน้าใหม่ ที่ให้ความรู้สึกบึกบึน และคล่องตัวเมื่อขับขี่ ในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้หรูหรา และทันสมัยมากขึ้น ด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมแผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะนั่งปรับไฟฟ้า และมีระบบระบายอากาศสำหรับรุ่นท็อปเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารทุกตำแหน่ง Hilux ใหม่ ยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายจุด และระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi ภายในรถ ทางด้านขุมพลัง Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้มีกำลังสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พัฒนาให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางฝุ่น หรือทางหิน Hilux ยังมาพร้อม ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ที่นุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงในการขับขี่เพิ่มความมั่นใจในการลากจูง และบรรทุกหนักระบบความปลอดภัย จัดเต็มทั้ง Toyota Safety Sense ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ในด้านสมรรถนะ Hilux สองพันยี่สิบหก มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบตั้งแต่ Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ และความต้องการของผู้ขับตัวรถถูกออกแบบ ให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้น ด้วยวัสดุเหล็กกล้าความทนทานสูงการเก็บเสียงภายในดีขึ้นกว่าเดิม ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ขับขี่ได้เงียบและนุ่มนวลกว่าเดิม Hilux ใหม่ ยังเพิ่มความสามารถในการลุยน้ำได้ลึกถึง เจ็ดร้อย มิลลิเมตร และมีระยะความสูงจากพื้นถึง สองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร เรียกได้ว่าเป็นกระบะที่พร้อมทั้งงานบรรทุกและการผจญภัยอย่างแท้จริง โดยรวมแล้ว Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างพละกำลังความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ครบเครื่องที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดรถกระบะโลก หากคุณเป็นคนที่ชอบความทนทานและความสปอร์ตในคันเดียว Hilux รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดอย่าลืมกดติดตามช่อง AutoReviewHub เพื่อไม่พลาด Reviewรถใหม่ จากทั่วโลก และอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่รักรถเหมือนคุณด้วย